ติดตาม สามหกห้า Breaking News ในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร รักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติ ที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากอุบัติเหตุทางถนนมีผลกระทบกับประชาชนในวงกว้าง ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินทั้งนี้การประชุมดังกล่าวนั้นเป็นไปเพื่อการลดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทำให้ภาครัฐและหน่วยงานราชการ เอกชน และภาคประชาชน ร่วมมือกันรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ซึ่งได้กำหนดการดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดและเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยบนท้องถนน และมุ่งให้เกิดการลดอุบัติเหตุ จึงได้ประกาศให้การรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นวาระแห่งชาติค่ะ ไปกันที่ต่างประเทศนะคะ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง และเจ้าฟ้าชายชาลส์ ต้อนรับประธานาธิบดีไอร์แลนด์ ไมเคิล ดี ฮิกกินส์ พร้อมด้วยนายมาร์ติน เมคคิทเนส รองนายกรัฐมนตรีไอร์แลนด์ และอดีตผู้บัญชาการกองทัพแบ่งแยกดินแดน ไอ อาร์ เอ ที่เดินทางมาอังกฤษครั้งประวัติศาสตร์ โดยการต้อนรับเป็นไปอย่างสมเกียรติ รวมทั้งงานเลี้ยงอาหารค่ำที่พระราชวังวินเซอร์โดยยังมีนายกรัฐมนตรีอังกฤษ เดวิด คาเมรอน และบรรดาเซเลบริตี้คนดังเข้าร่วมงานด้วย นายฮิกกินส์กล่าวว่าการเยือนครั้งนี้เป็นการก้าวเข้าสู่อนาคตของไอร์แลนด์และอังกฤษ และลืมฝันร้ายที่เจ็บปวดจากสงครามแบ่งแยกดินแดนไอร์แลนด์ ซึ่งไอร์แลนด์นั้นเคยทำสงครามกลางเมืองกับอังกฤษ จากความพยายามแบ่งแยกดินแดนของกองทัพ ไอ อาร์ เอ จนกลายเป็นสงครามนองเลือด ซึ่งดำเนินมากว่าหลายสิบปีก่อนไอร์แลนด์ได้บรรลุข้อตกลงสันติภาพกับอังกฤษค่ะ กลับมาติดตามข่าวได้อีกครั้งนะคะใน สามหกห้า Breaking News ช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกาค่ะ